คุณผู้ชมคะในช่วงเวลานี้หลาย ๆ ท่านก็คงจะพกแอลกอฮอล์กันเป็นประจำเลยนะคะ และก็คงจะนำมาใช้งานในหลาย ๆ รูปแบบไม่ว่าจะนำมาล้างมือ หรือว่านำมาฉีดพ่นอุปกรณ์รอบ ๆ ตัวเพื่อกันการติดเชื้อโควิด -19 บางคนถึงขั้นฉีดแอลกอฮอล์ลงบนอาหารด้วยนะคะ มีคำเตือนจากนักวิทยาศาสตร์บริการว่าอาจจะเป็นอันตรายต่อสุขภาพ ติดตามรายงานจากคุณวิภาปิ่นแก้วค่ะ
การใช้ปืนฉีดแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อโรคกำลังเป็นที่นิยม มีขายในสื่อออนไลน์ มีราคาตั้งแต่หลักร้อยบาทไปจนถึงหลักพันบาท อุปกรณ์ชนิดนี้ถูกตั้งคำถามว่าสามารถป้องกันเชื้อโควิด-19 ได้จริงหรือไม่ มีคำอธิบายจากโฆษกกรมวิทยาศาสตร์บริการ กระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม
ปกติที่เห็นคนเขาใช้กันเขาก็ฉีดฟุบฟุบฟุบไปอย่างเงี้ยค่ะ คือ contact time เนี่ยแทบจะไม่ถึง 3 วินาทีเลย เพราะฉะนั้นเชื้อโรคไม่ตายอยู่แล้วค่ะ ถ้าเกิดแค่ 3 วินาที 3-5 วินาที เพราะฉะนั้นมันจะต้องอยู่อย่างน้อย 30 ถึง 1 1 30 วินาทีถึง 1 1 ประมาณ 1 นาทีอยู่แล้ว ฉะนั้นเนี่ย ถ้าจะให้มั่นใจว่าใช้แล้วฆ่าเชื้อโรคได้ก็คือต้องฉีดพ่นอยู่อย่างนั้น ให้มั่นใจว่าพื้นผิวเนี่ย มีน้ำยาฆ่าเชื้อเนี่ยชุ่มอยู่ประมาณ 30 วินาทีถึง 1 นาทีเป็นขึ้นไป ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย การที่มันเป็นมอเตอร์แล้วอาจเป็นละอองฝอยอะค่ะ มันไม่มีทางที่จะเกือบทั้งหมดจะลงอย่างนั้น มันจะมีอยู่เยอะมากที่จะละลอยไปที่อื่นนะคะ ก็คือเปลืองด้วยนะคะ แล้วก็ไม่ได้มีความจำเป็นอะไร
ปืนฉีดแอลกอฮอล์นอกจากทำให้เชื้อโรคฟุ้งกระจาย หากเข้าตาหรือสูดดมอาจจะทำให้เคืองตา เวียนหัว คลื่นไส้ ระคายเคืองระบบทางเดินหายใจ เป็นอันตรายโดยเฉพาะในเด็กเล็ก ส่วนกรณีที่ปืนฉีดแอลกอฮอล์บางยี่ห้อมีแสง UV หากนำไปฆ่าเชื้อโรคบนร่างกายโดยตรง อาจเป็นอันตรายต่อดวงตา หรือหากใช้ต่อเนื่องเป็นระยะเวลานาน อาจจะทำให้เกิดมะเร็งผิวหนัง
UVC เนี่ยมันมีปฏิกิริยากับตัวออกซิเจนในอากาศอะค่ะ จะเปลี่ยนออกซิเจนให้เป็นโอโซน ซึ่งโอโซนเนี่ยก็เป็นก๊าซพิษเหมือนกัน ฉะนั้นเนี่ยก็มีความอันตราย ซึ่งปกติแล้วถ้าเกิดใช้ UVC ในการฆ่าเชื้อค่ะ มันจะเป็นห้องปิด นะคะ ไม่มี คือตอนที่ใช้ UVC ในการฆ่าเชื้อ ไม่ควรจะมีคนอยู่ในนั้นอยู่แล้ว ค่ะ แล้วเขาก็จะปิดห้อง แล้วก็จะใช้แสง UV ในการ UVC ในการฆ่าเชื้อในระยะเวลาที่กำหนดและเหมาะสมกับพื้นผิวและสภาพห้องค่ะ นอกจากนั้นเนี่ยถ้าเกิดเป็นตัว UVC จริง ตัว UVC เนี่ยมันจะมี ความสามารถในการทำลายพันธะต่างๆของวัสดุค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพลาสติกยางอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะทำให้ ผลิตภัณฑ์ที่เราใช้อยู่อะค่ะ มีอายุการใช้งานที่สั้นลงด้วย เพราะว่าคุณภาพวัสดุก็จะเสื่อมไปค่ะ
กรณีการส่งต่อข้อมูลในสื่อออนไลน์ถึงการฉีดแอลกอฮอล์ลงบนอาหารโดยตรงก่อนกินอาหารจะช่วยป้องกันเชื้อโควิด -19 ได้โฆษกกรมวิทยาศาสตร์บริการไม่แนะนำเพราะแอลกอฮอล์มีสารประเภทอื่นเช่นสารแต่งกลิ่นอาจจะมีโอกาสที่ร่างกายได้รับสารเคมีเข้าไปในร่างกายวิธีป้องกันเชื้อโควิด -19 คือควรกินอาหารที่ปรุงสุกใหม่
ไม่แนะนำให้เอาแอลกอฮอล์มาฉีดบนอาหารโดยตรงนะคะ มีคนเคยถามมาเรื่องแอลกอฮอล์ food grade นะคะว่าสามารถมาฉีดได้หรือไม่ นะคะแอลกอฮอล์ food grade เนี่ยมันจะเป็นแอลกอฮอล์ที่สามารถใช้ในอุตสาหกรรมอาหารและยาที่เขาผลิตมาเพื่อการนั้นจะมีความเข้มข้นอยู่ที่ 96% จะมีความบริสุทธิ์ค่อนข้างสูงค่ะ ข้อที่อาการที่แอลกอฮอล์มีความบริสุทธิ์สูงเนี่ยมันก็จะระเหยได้เร็วมาก ฉะนั้นเนี่ยเขาจะไม่แนะนำให้เอาแอลกอฮอล์ที่มีความบริสุทธิ์สูงหรือความเข้มข้นสูงเนี่ยมาเป็นสเปรย์แอลกอฮอล์ในการฆ่าเชื้ออยู่แล้ว เพราะว่าฉีดไปปุ๊บเนี่ยอย่าลืมว่ามันต้องมีปัจจัยเรื่อง contact time ถ้าเกิดแอลกอฮอล์พอฉีดไปปุ๊บมันระเหยออกไปหมดเนี่ยค่ะ contact time ที่จะอยู่กับเชื้อโรคเนี่ยมันก็จะไม่มี เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวแอลกอฮอล์ก็แทบจะไม่ได้ติดอยู่บนเชื้อโรคเลยค่ะ ฉะนั้นเนี่ยเชื้อโรคก็จะ ไม่ตาย
ข้อแนะนำการใช้แอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อโรค ควรดูความเข้มข้นต้องมีส่วนผสมของแอลกอฮอล์อย่างน้อย70%ควรฉีดพ่นลงบนพื้นผิวสัมผัสประมาณ 30 วินาทีถึง 1 นาทีขึ้นไป เพื่อให้เชื้อโรคตาย รวมถึงพื้นผิวที่ฉีดต้องสะอาด ไม่มีเศษอาหารหรือไขมันติด จะทำให้แอลกอฮอล์ที่ใช้มีประสิทธิภาพการฆ่าเชื้อโรคได้ดี อีกด้านหนึ่งมีกรณีอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรืออสม.ในจังหวัดสมุทรปราการไปแจ้งความกับตำรวจภูธรพระประแดงเพื่อเป็นหลักฐานเพราะสงสัยว่าแอลกอฮอล์ที่ซื้อมาจากร้านค้าอาจไม่ได้มาตรฐานเพราะหลังจากนำไปตรวจสอบตามวิธีที่มีผู้แนะนำในสื่อสังคมออนไลน์พบความผิดปกติไม่ติดไฟและไม่ทำปฏิกิริยาเคมีหลังจากนำกระดาษไปจุ่มตัวอักษรไม่จางหาย หัวหน้ากลุ่มงานคุ้มครองผู้บริโภคสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสมุทรปราการยืนยันว่าวิธีที่ใช้ทดสอบอาจพิสูจน์ได้ไม่แน่ชัดวิธีที่จะยืนยันได้แน่ชัดคือต้องส่งไปตรวจสอบที่กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์
คือว่ามีคนเอาแอลกอฮอล์จุดไฟ มาใช้เป็นแอลกอฮอล์ล้างมือ ซึ่งตรงนี้ผิดกฎหมายนะครับเอทิลแอลกอฮอล์เนี่ยก็คือแอลกอฮอล์ที่เอามาใช้ล้างแผล นะครับส่วนเมทิลแอลกอฮอล์หรือแอลกอฮอล์จุดไฟเนี่ยตรงนี้มีบางคนหัวใส นะครับเอาเมทิลแอลกอฮอล์มาใช้กรณีนี้ถือว่าเป็นปัญหาอันหนึ่ง อีกปัญหาหนึ่งก็คือว่าเป็นเอทิลเนี่ยแหละครับ แต่ปริมาณไม่ถึง นะครับปริมาณไม่ถึง 70% ตามที่กฎหมายกำหนด กรณีของการตรวจสอบว่ามี 70 หรือไม่ 70 เนี่ยนะฮะกรณีนี้ประชาชนทั่วไปจะไม่มีทางทราบเลย นะครับเพียงแต่ว่ากลิ่นอาจจะน้อยหน่อยนะครับแต่ก็บอกไม่ได้ว่าไอ้ที่กลิ่นน้อยเนี่ย มันสักเท่าไหร่หรือบางครั้งเนี่ยพอมันทำเป็นรูปของเจล กลิ่นตรงนี้มันก็จะเบาบางลงไป